ทุกคนครับ ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะผมได้ยินเสียงมีคนเรียกหันมาเจอเป็นตามั่นนะแกเดินตามผมมาแกบอกว่าเห็นผมเดินแล้วแกสงสัยว่าผมเดินทำอะไรแต่แกไม่กล้าทักผม
เดี๋ยวนะ
อืม
เหมือนตอนนี้ข้ารู้สึก เหมือนมันกำลังจะเอาพวกของมัน มาจัดการข้า
ตามั่นรู้สึกเหรอตามั่น คือไม่สบายใจยังระแวงใช่ไหม
ใช่ข้ากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับในครอบครัวข้า ข้าก็เป็นห่วง
อ๋อ
จำปากับนางดอกแก้วจะโดนไปด้วย
อ่า ตามั่นผมเข้าใจนะแต่ว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่เช่นเคยทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมเองก็เดินทางมาสไตล์แบบชิลๆทุกคนนะมาชิลมากๆซึ่งผมอยู่ในป่าแห่งหนึ่งที่มีน้ำตกไหลผ่านแล้วก็วันนี้ตั้งใจจะมาใช้ชีวิตแบบ เหมือนแบบนักผจญภัยก็ว่าได้ แบบเดินป่าเที่ยวป่าแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นี่ พกกล้องส่องทางไกลมาทุกคนนะก็เป็นกล้องที่ผม ไปเอาจากไร่มาทุกคนพ่อไม่รู้ว่าใครมาฝากพ่อไว้พ่อผมก็เลยไปยืมพ่อมาขอใช้ในป่านะทุกคนนะเพื่อไปส่องหาส่องสัตว์ส่องแบบพวก สิ่งแปลกใหม่ในป่านะแล้วก็หาประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยทุกคนนะในการเดินป่ามากขึ้น ผมตั้งใจนำกล้องนี้มาเพราะว่าผมอยากเห็นมุมมองของป่าไกลๆเวลาเราอยู่ที่สูงๆเนี้ยแล้วเราส่องกล้องไปเราเจอกับอะไรบ้างหรือ เวลาเจอสัตว์ที่อยู่ตัวเล็กๆไกลๆเนี้ย <coughs> เรามองด้วยสายตาตาเปล่าไม่ชัดเราใช้กล้องเนี้ยมันอาจจะช่วยได้เยอะจริงๆเพราะว่าผมดูจากกล้องนี้กล้องก็โอเคทุกคนคุณภาพดีอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยถึงมันจะเก่าก็มีตำหนิรอยแตกบ้างอะไรบ้างใช่ไหม แต่มันก็สามารถมองเห็นได้อยู่ไปทุกคนวันนี้จะพาพี่ เอฟ ซี ทุกคนประจนภัยแล้วก็ไปดู ป่า ว่าจะเจอสัตว์ป่าอะไรกันบ้างแล้วก็วันนี้ผมจะมีแบบช็อตเด็ดๆไฮไลท์เด็ดๆอะไรหรือเปล่าที่จะเห็น สัตว์ผ่านกล้องตรงนี้ทุกคนส่องทางไกลตรงนี้ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรทุกคนเนี้ย โอเคทุกคนเดินทางครับผม let's go กดไลค์กดแชร์ทีนะครับ ครับทุกคน แถวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ทุกคนนะ แต่ว่าเป็นเขตที่ผมไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ จะลองเดินหาประสบการณ์ดูทุกคนเผื่อ เจออะไรใหม่ๆบ้างทุกคน พยายามหาดูพวกสัตว์พวกกระรอกพวกอะไรเงี้ย ผมจะเอากล้องส่องทางไกลส่องมอง เสียงน้ำไหลข้างล่างทุกคน ลงไปข้างล่างเดี๋ยวทุกคน คิดว่าน่าจะสวยอยู่นะ ช่วงนี้ ไปดูข้างล่างกันทุกคน โอ้ อยากเจอพวก นกเงือกอยากเจอพวก อะไรนะหรือว่าเก้งกวางนะทุกคนนะ ผมใช้กล้องเนี่ยส่องไป ไปทุกคนไปหาส่องนกกันดีกว่า ภาพสวยมากทุกคน แถวนี้ไม่ค่อยมีนกเท่าไหร่ทุกคน นกน้อยมากเลย ไปกันต่อดีกว่า เสียงนกร้องผมหาตัวนกไม่เจอทุกคน กองถือว่าหนักพอสมควรนะทุกคน โลนึงไม่ได้โลกว่าได้นะน้ำหนักเนี่ย อึ๊บ ตอนนี้ผม เดินจุดที่ผม คิดว่าปลอดภัยนะ โอ้ ช่วงนี้เห็ดอะไรขึ้นหรือเปล่านะทุกคน หาส่องสัตว์กันอยู่ทุกคน พี่ เอฟ ซี ลองดูเลนส์กล้องนะว่ามันมองเห็นกันหรือเปล่านะ ลองเปิดโฟกัสหน่อย นะครับพี่ มันจะมองลำบากเนาะ มองไม่เห็นเลยพี่ มองยากเนี่ย เฮ้ย เห็นไหมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันตาเปล่า เจอไหม โอ้มองยากที่มึนหัวเปล่านะขออภัยที ผมพยายามจะให้มองแบบแบบผมมองเงี้ย แต่มองยากมาก หามองไม่เจอได้ยินเสียงนกจะหามองนกไม่ได้ไม่เจอตัวเลย ต้องเงียบจริงๆนะ ต้องใช้สมาธิจริงการที่เราใช้กล้องส่องทางไกลอะ ไปต่อทุกคน ไม่รู้ว่านี้ผมจะได้เจอนกหรือว่าสัตว์อะไรบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปธรรมชาติชิวๆนะแล้วผมจะต่อคลิปสองจะไป ส่องสัตว์ที่ห้างของผมหน่อย นั่งส่องสัตว์ทุกคนนะ เพื่อเจอสัตว์อะไรแปลกๆหรือว่าสัตว์ที่มาหา อ่ามากินน้ำตามห้างห้างที่ผมอยู่เงี้ยอยากรู้ว่ามันจะ มีความแบบ ตื่นเต้นแค่ไหนทุกคนนะ นี่เสียงนกไหม แต่ผม ไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนนะ ได้ยินไหม นกอยู่ไงวะ ผมพยายามหามองนกแต่หาไม่เจอนะจะเอากล้องส่อง เสียงนกอะร้องเยอะมากจะหาตัวไม่เจอ อากาศดีคนถือว่าวันนี้อากาศดีนะแสงออกแต่เช้าเลย เห็ดขึ้นหรือยังนะ เห็ดโคนเห็ดโคน ไม่เจอเลย ไม่เจอนกเลย เจออยู่ ข้างหน้า ตรงนั้นเจอไหม โอ้พี่ชัดมาก ชัดมากพี่มันเป็นนกพวกนกนะ ที่มันตัวสีออก ฟ้าฟ้าดำๆมาทุกคนจำชื่อไม่ได้ วู้ อากาศดีมากทุกคน โอเคไปหาจุดนั่งพักดีกว่าแล้วผมจะ เอาไงต่อค่อยว่าอีกทีทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่นี่เฉยๆเลยทุกคนนะ ไปนั่งพักหาจุดนั่งพักก่อนแล้วจะเอาไงต่อก็ว่าอีกทีทุกคนไป คนครับ ตรงนี้สายน้ำมันก็สวยงามมากทุกคนนะ ไหลผ่านยาวไปเลยทุกคนจะไป สวยสวยสวย ดูเป็นธรรมชาติมากๆทุกคน ซึ่งผมกำลังจะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราไปที่ห้างต่อดีกว่า เปลี่ยนเส้นทาง ไปห้างดีกว่าทุกคนผมตัดสินใจแล้วนะ จะเดินทางไปที่ห้างเพื่อ ไปนั่งส่องสัตว์ที่นู่นดีกว่า ถ้าเดินแบบเนี้ยสัตว์มันจะกลัวแล้วคนมันไม่มันจะได้ยินเสียงเรามันก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้ามาหาเรานะทุกคนนะ เราต้องเลือกทางที่แบบว่าไปนั่งเฉยๆแล้วก็ รอให้พวกสัตว์ขยับตัวเรารอดูอย่างเดียวทุกคน ถ้ามัวแต่เดินอย่างนี้พวกสัตว์ได้ยินเสียงเรามันก็ไปกันแล้วทุกคนนะมันก็เตลิดหมด มันก็คงไม่ไม่กล้าเข้ามาไม่กล้าเดินเข้ามาหาอาหารถ้ามันเจอเราทุกคน เอาเป็นว่าผมจะ ย้ายที่ย้ายป่าไปที่ห้างดีกว่านะ ไปนั่งเฉยๆรอ ให้พวกสัตว์มันมาหาดีกว่า เป็นงี้ผมคงไม่เจอสัตว์แน่เจอนกก็คงไม่ไหวอย่างเดียว เผื่อวันนี้ฟุกเจอพวกกวางเก้งเป็นพวกหมูป่าบันเทิงแน่บอกเลยแต่ อย่าประมาทเด็ดขาดเจอพวกหมูป่าต้องอยู่บนห้างนะ อยู่บนที่ราบบนพื้นเนี่ยเสร็จมันแน่ มันไล่ฟิตนี่คืออาจจะไม่รอดนะ พอพละกำลังในป่ามันเยอะมากๆการวิ่งเข้ามันก็คือแบบ กำลังดีสุดๆนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนเครื่องตัดไม้เลย คนได้ยินเสียงปะ เสียงเหมือนเครื่องตัดไม้ทุกคน ได้ยินเสียงปะ เนี่ยเสียงเครื่องตัดไม้ทุกคนดังลั่นอยู่นะ เมื่อคู่ผมไปทางนี้มานะยาวไปไปรอริมน้ำฝั่งนู้น เดินกลับมา ย้ายที่ดีกว่าไป ทุกคนครับ ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะผมได้ยินเสียงมีคนเรียกหันมาเจอเป็นตามั่นนะแกเดินตามผมมาแกบอกว่าเห็นผมเดินแล้วแกสงสัยว่าผมเดินทำอะไรแต่แกไม่กล้าทักผม ผมว่าผมได้ยินเสียงแปลกๆเนี่ยคือเสียงตามั่นเลยเดินตามผมทุกคน ตามั่นสวัสดีครับตามั่น ตามั่นเป็นพ่อของน้องจำปาทุกคนนะแล้วก็เป็นสามีของอ่าผมจำชื่อไม่ได้แม่ดอกแก้วหรือเปล่าที่เป็นอ่าภรรยาเขา ตามั่นมีอะไรผมช่วยหรือเปล่าทำไมถึงเดินตามผมมาอย่างเงี้ย
มีนิดหน่อยเอ๊ะ
ตามั่นเป็นอะไรเหมือนจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะดูจากการพูดการจาเหมือนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย
ก็ผมเห็นน้องชายผมใช้กิจพาลูกสาวหรือว่าน้องจำปาของลูกตามั่นไปไปคืนไปหาตามั่นแล้วไม่ใช่หรอ
อืมแต่ข้ามีเรื่องที่ข้ากลัวมันจะเกิดขึ้น กับคนในครอบครัวของข้า
มีเรื่องอะไรกับตามั่น
ข้ารู้สึกว่าตอนนี้ กลุ่มของคนรัก นางจำปาเนี่ย นั่นคือไอ้เพชรนะ
อืม
เหมือนตอนนี้ข้ารู้สึก เหมือนมันกำลังจะเอาพวกของมัน มาจัดการข้า
ตามั่นรู้สึกเหรอตามั่น คือไม่สบายใจยังระแวงใช่ไหม
ใช่ข้ากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นกับในครอบครัวข้า ข้าก็เป็นห่วง
อ๋อ
จำปากับนางดอกแก้วจะโดนไปด้วย
อ๋อ ตามั่นผมเข้าใจนะแต่ว่า ผมกับพวก พวกพวกพวกผมมาช่วยได้ช่วยได้
เจ้า พอจะช่วยข้าได้ไหม
เท่าที่ช่วยได้ตามั่นแต่ผมไม่รู้ว่า ถ้าเลยจากขอบเขตหรือว่าตามั่นอยู่กับลูกสาวกับเมียแล้วอะ ผมอาจจะไม่ทราบเรื่องราวต่างๆว่าเป็นอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยตามั่น
อืม
ตามั่นอย่าโกรธผมนะผมผมพูดความจริงนะตามั่น
อืม
ผมว่าตามั่นจะเข้าใจผมตามั่น
ข้าหาวิธีอยู่ตอนนี้ข้าก็ไม่รู้ ว่าจะใช้วิธีแบบไหน ข้าก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเอง
อืม ตามั่นครับ ถามว่าพวกผมเป็นห่วงไหมเป็นห่วงครอบครัวตามั่นนั้นเป็นห่วงมากคนแต่ว่า ผมช่วยได้นะเท่าที่ช่วยได้อย่างที่ผมบอกไปตามั่น แต่ส่วนหนึ่งตามั่นกับครอบครัวต้องอ่าช่วยกันอ่าปกป้องรักษากันและกันทุกคนตามั่น ตามั่นเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ แล้ว เจ้าพอจะมี วิธีช่วยข้าได้บ้างหรือเปล่า เล็กๆน้อยๆก็ได้
เอางี้ตามั่น เดี๋ยวผมจะบอกชายกิจน้องชายผมนะว่าเดี๋ยวยังไงจะให้เข้ามาเยี่ยมหาตามั่นอาทิตย์ละวันยังดี
อืม
เพราะว่าน้องชายผมกับน้องจำปาก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว ที่น้องชายผมช่วยหรือว่าชายกิจยังช่วยอยู่เพราะว่าเห็นแก่ความแบบความรักที่เคยมีให้กันแค่นั้นแหละทุกคนนะตามั่นนะไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันแล้วทุกคน
เข้าใจ
เข้าใจไหมครับตามั่น
อืม
ผมไม่อยากให้ตามั่นว่าน้องชายผมกับน้องจำปายังเป็นสามีภรรยาภรรยากันอยู่ไม่ใช่แล้วทุกคนตามั่นคิดแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับ คือน้องจำปากับชายกิจอะต่างคนต่างอยู่แล้วนะตามั่นนะเราไม่สามารถมาให้สองคนมาเจอกันทุกวันหรือว่ามาดูแลตลอดเวลาไม่ได้นะตามั่นเข้าใจไหมครับตามั่นผมอันนี้ผมพูดตรงๆจากใจผมไม่ได้ว่าจะโกหกหรือว่าจะบิดเบือนอะไรทั้งนั้นผมพูดจากใจคืออยากให้ตามั่นเข้าใจแบบนี้
ใจ อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วตามั่นกับครอบครัวก็ต้องเอาตัวรอดเองให้ได้ก็ต้องหาวิธีแก้ไขทำไงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเกิดขึ้นจากน้องจำปาใช่ไหมตามั่น
ใช่
น้องจำปาเป็นคนเริ่มทำแบบนี้น้องชายผมพยายามจะช่วยพยายามจะทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าน้องจำปาไม่ได้รอน้องชายผมเลยตามั่นผมสงสารน้องชายผมมากกว่าอันนี้พูดจากใจตามั่นนะผมสงสารน้องจำปาก็จริงแต่ว่าสงสารน้องชายตัวเองมากกว่าตามั่นเข้าใจไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ข้าเข้าใจคำพูดของเอง
ตามน้องเสียใจผมก็ยังคอยช่วยแต่ว่าอาจจะไม่เต็มที่อะไรหรอกทุกคนนะตามันนะ
อืม
อะไรตามันนะ
ข้าก็เข้าใจใจเจ้านะ
อย่างน้อยตามันก็ยังมีความกล้าที่จะออกมาแสดงความแบบจริงใจให้พวกผมได้เห็นว่าตามันเองก็ไม่ได้คิดแบบร้ายกับพวกผมใช่ไหม
อืม
เออแต่น้องจำปาสิน้องจำปา
เอาแล้วข้าไม่ถือสามันนะ
ตามันไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องตามันผมจะบอกชายกิจอีกทีนะว่าจะเอาไงต่อกับน้องจำปาของครอบครัวตามันนะนะ
อืม
ผมขอตัวกลับมาตามัน
ขอบใจ
ตามันไปไหนต่อหรือเปล่า
ข้าก็ว่าก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้ไปไหนต่อใช่ไหมครับ
ข้าไม่ไปไหนแล้ว
โอเคทุกคนก็ตามนี้ทุกคนก็ได้คุยกับตามันนะตามันเองก็ไม่สบายใจเรื่องของไอ้ไอ้เพชรที่มันยังไม่ปล่อยให้น้องจำปาไปไหนนะมันยังตามล่าอยู่ซึ่งมันยังไม่รู้ว่าน้องจำปาอยู่ไหนแล้วก็มันไม่รู้ว่าครอบครัวตามันอยู่ที่ไหนเพราะพวกเราไม่ได้บอกใครแล้วก็ไม่ได้บอกพิกัดอะไรทั้งนั้นเราซ่อนตัวครอบครัวนี้อยู่ตามันอย่าบอกใครนะตามันอยู่ไหนโอเคไหมรับทราบไหมครับ
อืม
โอเคผมขอตัวลาตามันก่อนนะตามันสวัสดีครับตามัน
สวัสดีสวัสดี
ครับครับตามันกลับดีๆดูแลตัวเองนะครับตามัน
อืม
ไปทุกคนเดินทางกลับบ้านกันก็ได้รู้เรื่องแล้วทุกคนนะไป